สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้บ้านสวนศิริ Channel นะคะ ก็พาท่านผู้ชมมาส่องแมงตับเต่าอีกแล้วค่ะ น้ำแห้งมากๆค่ะ พี่ๆเขาคงมาวิทย์นะคะ เอาปลาตัวใหญ่นะคะเขาก็มาซึบๆได้เลย โอเคมาเดี๋ยววนๆมามาทางนี้ เก็บสะสมนะคะ ทีละหนึ่งสองนะคะ ค่อนข้างหายากค่ะ ปีนี้ ไหน มาดูกันนะคะ โอ้พอได้อยู่ค่ะ นี่ค่ะให้ท่านผู้ชมดูหน่อย นี่นะคะ ก็พอได้อยู่นะคะ อืมทีละสองทีละสามนะคะ สะสมแมงนี้ก็ได้นะคะ ตัวเมียน้อยๆอีก ตัวตัวน้อยๆปล่อยไป พอได้ค่ะ สะสมไปนะคะ ได้ตำน้ำพริก วันนี้ก็มากันสามคนนะคะ มีแอดมิน มีพ่อบ้านนะคะ มีพี่ไอซ์นะคะ โอ้ ได้สามตัว โอ้ นี่ค่ะ นี่นะคะ ตัวใหญ่ อันนั้น
ตัวเมีย
ตัวเมียด้วยนะคะ แบบนี้ตัวเมียนะคะ เนื้อเยอะดี โอ้ ไม่อยากจะเข้า <laughs> ตัวเมียเหรอ ตัวผู้ โอ้โห มันกำลังขึ้นนะคะ น้ำน้อยมากค่ะ ปีนี้ ปีที่แล้วมายังเยอะอยู่เลย โอเค เออ มา มา ถอยมาทางนี้ ตามปะมา เรื่อยๆ เอาแค่แถวนี้ก็พอละ น่า ได้
ไม่ใช่
เนี่ยพี่ไอ้ตักมาเมื่อกี้ปลิ้งอ่ะ โอ้นี่นะคะได้แล้ว ได้อีกไหมได้อีกไหม ทีละหนึ่งทีละสองนะคะ
นี่ปลา เอ้าปลาหาย
หมุนร่วงไปข้างล่างแล้วปะ
<laughs>
<laughs> เมื่อกี้เนี่ยเจอแต่แบบนี้แหละ พี่ไอ้เขาได้ แต่มันไม่มีขวดใส่ ได้ไหม ไปดูพี่ไอซ์กันบ้างค่ะ ลุ้นกันนะคะสองพ่อลูกนะคะใครจะได้แมงตับตะเออแมงดาก่อนนะคะวันนี้ ได้ไหม ได้แล้วบ่ เดี๋ยวดูของพี่ไอก่อนนี่ ได้ไหม
ได้ บอกไม่ได้ มองดีๆมันได้
โอ้พี่ไอเนี่ย นั่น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 โน่นโน่นโน่นพี่ไอนี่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 
นี่ บอกแล้วมันได้
โอ้โหทีละสามตัวเหมือนกันตัวเนี่ย
อีกตัวหนึ่งอยู่ในนี้
เอ้หนูไม่ล้างขี้ตมมันออกหน่อย
เมื่อกี้ล้างแล้วไม่ออกนี่
นี่โอ้ยแต่ท่านผู้ชมจะมองเห็นไหมเนี่ย
<laughs> ไม่เห็น
อืมก็ได้อยู่ทีละสามทีละสี่ สะสมสะสม จะมีแมงดาให้ไหมปีนี้เนี่ย แต่แมงดามันชอบอยู่น้ำเยอะเนาะ อืมได้นะคะ
หนึ่งตัว
โอ้
สอง
สอง สามหนูสี่โอ้โห เออก็เยอะอยู่นะ
ต้องซ้ำเรื่อยๆ
เดี๋ยวพี่ไอ้เขา ขี้โคลนเยอะมาก <laughs> ท่านผู้ชมมองไม่เห็นเลย
ล้างอีกรอบเลย สี่ ห้า
โอ้โห หาตัวเลยไม้นี่ ดูนี่ได้สักหกเจ็ดไหม ได้ละห้าตัวสูงละ
หาตัวหมด ซ้ำ <laughs>
สาม นะ ได้ไหมอ่าลุ้นกันต่อ
นี่
ว้าวมองเห็นแล้วเป็นนายนายค่ะหนึ่งตัว สองตัว
อีกตัว <laughs> นี่
น่ะสาม
สาม
ดู ซีหนุนเห็นตูดมันแล้ว นี่นี่ตูดนี่
สี่
โอ้ย
อย่างวะยก
นี่นี่เอาตัวนี้ด้วยเห็นไหม เนี่ย
เออ มองข้าม
กระตุยตึก เป็นห้าตัว
เฮ้ย ใส่หมวกลำบาก
ป้าก็ได้เยอะอยู่นะเออ นึกว่าจะไม่ได้ก็พอได้อยู่ ยำยำ ทำไมมันลึกบ่ เห็นป้าเองชอบตีด้านข้างน่ะมันอยู่ด้านข้างบ่ โอ้ยขี้ฝุ่นโอ้ขี้ฝุ่นขี้ตม
มันอยู่ตรงหญ้า มันไม่อยู่ข้างๆมันอยู่ตรงหญ้าด้วย มองไม่เห็น นี่ หนึ่ง ก็มีได้หนึ่งตัว
<laughs> เดี๋ยวแม่จะไปดูปะมั้งละ จะตามไปดูเขาบ้านเราค่ะ ได้ไหมคะทางนี้ เรื่องของเรื่องเขาร้อนเขาจะมาหาร่ม เอาหมวกเธอไปไหนล่ะ
ว่างอยู่นี่
ไม่ร้อนบ่ ได้เรื่อยๆเนาะ
ได้อีกตัวนึง
อือหือ
สองตัวสามตัว เต้
ก็พอ ก็ยังดีกว่าเหยียบแล้วไม่ได้เลย ค่ะเดี๋ยวตามต่อนะคะ